กราบขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและเพื่อนๆมิตรสหายทุกท่านนะครับผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับ รัฐบาลนะครับมีการโอนเงินรอบเก็บตกหรือว่าโอนเงินซ้ำนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน 67 นี้นะครับ รัฐบาลนะครับโอนเงินรอบเก็บตกครั้งที่2นะครับในนะครับวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤศจิกายน 67 นะครับสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้เราเช็คโดยด่วนเลยนะครับ 1. นะครับให้เราทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนเข้ากับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ 2. เช็คบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์เอาไว้นะครับว่าบัญชียังปกติอยู่หรือเปล่านะครับ 3. เรื่องนี้สำคัญนะครับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าไม่ได้ยืนยันตัวตน KYC ก่อนวันที่ 31 สิงหาคม 67 ไม่สามารถรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้นะครับต้องลงทะเบียนเหมือนบุคคลทั่วไปนะครับตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับ 4. คนพิการต้องต่ออายุบัตรคนพิการหรือยังไม่ได้ทำบัตรให้เรารีบดำเนินการโดยด่วนเลยนะครับ ถ้ามั่นใจนะครับว่าพร้อมเพย์หมายเลขบัญชีธนาคารของเรายังปกติทุกอย่างนะครับให้เรารอรับเงินในวันพฤหัสบดีที่ 21 พฤศจิกายน 67 ได้เลยนะครับ ไทม์ไลน์ในการโอนเงินรอบเก็บตกนะครับมีอยู่ด้วยกัน 3 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 วันที่ 21 ตุลาคม 67 มันก็ผ่านมาแล้วนะครับ ครั้งที่2นะครับวันที่ 21 พฤศจิกายน 67 ก็คือเดือนนี้นะครับครั้งที่3นะครับวันที่ 19 ธันวาคม 67 นะครับ ดังนั้นนะครับให้เรานะครับรีบเช็คก่อนเลยนะครับว่าพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีธนาคารของเรายังปกติอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 1 ในรอบเก็บตกนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนพิการนะครับ ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาเตือนกันนะครับสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนพิการนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีได้รับเงิน 10,000 บาทกันทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อชมคลิปดีๆที่มีประโยชน์นะครับกับผมคนบ้านๆ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ